ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่
ประกอบค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้ากอบเนาะค่ะ ก็บ่ได้ มาติดตามดนแล้วเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เบยมาถามไทยเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่น เพิ่นสิฝันว่าจังไรก็รับชมรับฟังไปนำกันเนาะค่ะกับความฝันของประกอบค่ะ ฝันว่าจังไรค่ะป้า
ฝันว่าอันไปหาหอยไปโชกหอย โชกเอาหลวงตาเพิ่นว่าให้อ้อม
ให้ออมหอยเนาะ
อ่าเออหอมหอย อ้อมก็เลยว่ากินกินก็หลวงตาเพิ่นว่าคือจังไดจังสิว่า
ค่ะ
ก็เลยแม่ว่า บ่ฮู้จักเด้อปู่ว่าจั่งซี้ บ่แซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่ปู่แม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
ออมจังไรแนวนี้เพิ่นว่าบ่
บ่เพิ่นว่า ว่าอ้อมแซ่บคือว่าบ่แซ่บคือปากบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเว้านำเขาเองนะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าบ่แล้วแต่หลวงตาเด้อ แม่นะ
ค่ะ
ตอบ
ค่ะ
นำเพิ่นไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
อื
ก็เลยว่าอัน
มค่ะ
ก็ว่า เอาไปหลวงตาว่าจั่งซี้คือคิงลูกแท้
ขนคิงก็ลูกพร้อม
เออ แม่ล่ะคุณคิงลูก เออ
ขนคิงลูกยาวโลดเพราะ
เออลูกยาวจักมันเป็นหยัง แม่ก็บ่ฮู้คือกัน ก็ว่าสิถามหลวงตาอีกก็บ่กล้าถามคือหลวงตาคือว่าจั่งซั้น คืออันหนูคิงลูกแท้ เออส่ำนั้นล่ะก็
ก็บ่กล้าถามเพิ่นอีก
บ่กล้าถาม
แต่ว่าหมู่ไปนำกันนั่น
ก็ส่ำนั้น บ่ได้ไปที่แม่กับหลวงตา
มีแต่แม่กับหลวงตา
อ่า จ้าสองคน
ออมหอยไป
แม่น
จังหันเพิ่นเนาะ
ไปออมอยู่พุ่นละออมอยู่วัดนี่ละเออ
ออมอยู่ในวัดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ออมอยู่ในวัดนี่ล่ะแนวเคยไปก็เฮ็ดให้หลวงตานะ
ค่ะ
อันนี้ก็เอาไปก็เพิ่นว่าเอาไปล้างเอาไปหยังไปจังซี่ละ ไปล้างออมให้เขา อันออมมากินจังไดคือหลวงตาเพิ่นว่าแซ่บได้คือจังซี่เพิ่นว่าจังซี่ขอมัน
ค่ะ ความหมายนี่แสบอยู่ พันว่าคือเป็นจังซี่
เออก็นั่นล่ะ
อืม
สงสัยที่อันของ
ก็เป็นปริศนาแบบแห้งอยู่
แม่น
ค่ะ
กัน
แสบอยู่กะคือ
แซ่บอยู่คือว่าสมมุติที่แต่เฮาเว้าจั่งซี้เนาะเว้าไปว่า
ค่ะ
ของบ่ดีมันกินนำได้นี่ เห็นบ่มันว่าจังซี่
อืม อืม
คือคิงลูกนะปรากฏนะปรากฏที่แม่นะ
ค่ะ
เออ
คิดว่า
เว้าความจริงนะมันของบ่ดีนำได้นี่เห็นบ่ว่า
คิดว่ามีของบ่ดีมาแอบแฝง
แม
อื่
น
ม
ทั้งที่ว่าแสบอยู่ค่ะคือเป็นจังซี่
เออคือเป็นจังซี่หลวงตาเพิ่นเว้า ก็เลยว่าแม่ว่าเออแล้วแต่หลวงตา
อืม
ค่ะ
ก็จักสิว่าจังใดก็ของมันกินนำนะของมันบ่ดีนะ
อ๋อ
แต่เนี่ยเออ
ของบ่ดีนี่ก็
ของบ่ดีนี่
แม่
คือ
คืออัน โอ้ยก็อยาก
คือหยังคุณแม่
ผีตายโหงตายหางเป็นสันล่ะเห็นบ่ว่าบ่ไปคุณลิกคุณลุก
โอ้ โอ๊ ย โอ้
เว้าไปก็ขนลุก
เออ
เว้าง่ายๆคือกินไปนี่มีของบ่ดีมานำ
เออ แม่น
มากินนำบ่คุณแม่
แม่มันก็สมมุติว่าสิกินน้ำละเห็นบ่ว่าแซ่บคือว่าบ่แซ่บนี่ล่ะมันก็สิกินน้ำเฮา
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
จังซี่นะ คิดในใจเจ้าของนะ
ค่ะ
แม่บ่เคยทิ้งลูกใด
โอ้
มื้อนั้นลูกจนว่า
ในความฝันนั่นบ่คุณแม่
เออ ตื่นมาโอ้โหกูฝันคือบ่ดีแท้
อ๋อ
ยังขนคิงลุกอีก
แม่
เว้าง่ายๆ
บ่ สมมุติ
คือของบ่ดีนำมาแต่หม้องหาบักหอยบ่คุณแม่หรือจั่งใด
แม่นบ่จ๊ะ คือว่าจังซั้น
อ๋อ ค่ะ
แนวมันแถวนั้นก็มันหลายนะแถวในติดวัดติดว่านะ
อื ม ค่ะ
จักไผต่อไผไผสิฮู้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ในความฝันกับขนคิงลุกเนาะ
แม่น
ในความฝันในใจนี่ ก็ยังคิดว่ามีของบ่ดีคือว่าผีตายโหงตายห่า
แม่น เออก็ยังบ่ดีน่ะ
มาแอบแฝงกิน
อื
แม่แม่น
น้ำ ค่ะ
มค่ะ
จนว่าหลวงตาเพิ่นว่า แซ่บได้คือจั่งซี้เพิ่นว่านั่น
เออ
หลวงตาว่าแซ่บคือว่าจั่งซี้ก็บ่ฮู้
ค่ะ
หนูก็ตอบก็หนูก็บ่กล้าถามว่าคือเป็นจั่งซั้นหลวงตาก็หนูก็บ่ถาม
ค่ะ
บ่กล้าถาม
กล้าถามหลวง
แต่ว่าในใจคิดแล้ว
ในใจคิดแล้วว่าเออบ่แม่นอันนี้ได้ของบ่ดีกินน้ำได้นี่คิดในใจเจ้าของนะแต่บ่เว้านำหลวงตา
ค่ะ ค่ะ อื
ค่ะบ่กล้าถามเลย
ม
บ่กล้า โอ๊ย
คันมีอิหยังผิดปกตินี่แม่กอบนี่เพิ่นสิรู้เลยเนาะ
ฮู
ค่ะ
้
เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็มีของรักสมรักษาเพิ่นเองเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
ก็เลยบ่ถามเลยบ่ตอบเลยนะกับหลวงตา
ค่ะ บาดนี้ไปจั่งใดต่อคุณแม่หลังจากหั้นแล้วก็ตื่นเลยบ่
ตื่นเลยเห็นบ่บ่ฮู้จักเลยบัดนี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ตื่นมาหึแล้ว คือข่อยคือฝันบ่ดีคักแท้ว่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่พุ่นล่ะ ก็เลยเจ้าของมาก็เมื่อยตั้งแต่พุ่นล่ะ
ค่ะ
อื
ตั้งแต่มาแต่งานศพนี่ล่ะ
ม ค่ะ
บ้านนี้มาเข้าเรื่องโตเลขเนาะ ถ้าแปลนี่สิแปลว่าจั่งใด
ก็ว่าเปก็ว่าอันเขมรเนาะหอยมันก็ซีอยู่แล้วหลวงตาก็หา
อืม
หอยสี่หลวงตาห้า
4 5
เออ
ค่ะลองแม่กอบเว้า ภาษาเขมรให้เพิ่น
เออเว้า
แหน่ค่ะ
ก็ อันแปลเขมรก็ว่าหอยก็ กระซองขยองกะซี่
บ่เว้า
อืม
ค่ะ
<laughs> ขยองกะซี่ก็
ค่ะ
ลูกตาก็ห้า
อ๋อค่
ไปไว้จั่งซี้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ะ
ให้เข้าใจพอ
สิแปลบ่คือกันกับไทยเราเนาะคุณแม่เนาะ
แปลบ่คือกัน
คุณแม่ก็แปลเอาแบบนี้
ค่ะ
ไปเอาเขมร
ค่ะ
ไป ห้าก็พร่ำ
อื
เจ้นะ
ม
1 2 3 4 5
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ผู้เพิ่นฟังเขมรคือสิเข้าใจกันเนาะ
ค่ะ
เข้าใจกันอยู
เพราะว่า
สี่คือ45หรือว่า54จั่งซี้บ่คุณแม่
่ สี่ห้า
คันสามตัวเด้คุณแม่
สามตัวก็บ่แน่นอนเด้อ
บ่แน่นอนเอาสองนี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
เอาสองล่ะ เอาจาง
บาดนี้เป็นจั่งใดคุณแม่ปู่ฤาษีมาหาคุณแม่อีกบ่
มาเห็นบ่นั่นเพิ่นให้เลข
โอ้ เพิ่นให้ตัวใดคุณแม่
เห็ นบ่เพิ่นให้เบิ่งเบิ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ว่าคุณแม่ได้ตัวใดเว้าออกมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านเราฟัง
แม่น โอ้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้อ่ะวังหนึ่งก็ออกหกหกหยังเนาะกลางลืม674
โอ้ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นเลขที่คุณแม่เพิ่น
มันเลขนะเลขแม่เขาน้ำปูมาเลยนะ
ค่ะ
กันขอน้ำเพื่อนเพิ่นให้จังใดก็เห็นจังสันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็น
มันได้สองงวดสามงวดนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
674งวดนี่บ่
งวดนี้แหละให้บ่ให้เบิ่งมึงหนึ่งนี่
ค่ะค่ะ
อืมค่ะเป็นตัวเลขที่คุณแม่เอาให้เราเบิ่งอยู่เนาะ
674 เนาะ ค่ะค่ะเพิ่นก็เอาให้เบิ่งอยู่
เป็นเลขสามตัวที่คุณแม่เพิ่นขอนำปู่ฤาษีเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ให้พิจารณาเอาเนาะ
พิจารณาเอาตัว
ค่ะ สำหรับเรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่กอบเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชม
มีสำนีละ จ้า
FC ทางบ้านเนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณ
จ้า
ค่ะ
ค่
จ้า
ขอบคุณ
ะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางความฝันของแม่กอบเนาะค่ะเนาะ4554ค่ะ เลข3ตัวนี่674เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเลขความฝันนี่4554ค่ะท่านผู้ชมส่วน674นี่เป็นเลขที่ปู่ฤาษีมาบอกคุณแม่กอบเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ